เสียเงินแล้วค่ะ เหมือนกันค่ะ เค ที ซี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่จูบิลี่นะคะ มาเลือกแหวน มาซื้อแหวนนะคะ กับบอลลูน ซึ่ง จ้าดาที่นี่ สักทีนะคะ หลังจากที่พ่อถามตลอดว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะซื้อนะคะ
ซื้อซื้อแหวน
อืม คือที่เราไม่อยากซื้อเพราะอะไร เพราะว่าค่าเทอมก็ยังไม่ได้จ่ายนะคะ
ไปญี่ปุ่น
ไหนจะไปญี่ปุ่น ไหนจะ pocket money ไปญี่ปุ่นอีก เยอะสิ่งมาก
ทำไมจากไหน
เอาเงินเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้ว เสียเงินเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่อยากจะบอกว่าช่วงนี้คือบูมินกับบอลลูนเสียเงินเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราจะแต่งงานใช่ไหม ก็มีทั้งแหวนแต่งงาน แล้วเราก็จะไปศึกษาดูงานที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีทั้งต้องค่าตั๋วไปญี่ปุ่น แล้วก็ pocket money ไหนจะค่าเทอมนะคะ ซึ่งเราก็ต้องอย่างบูมินเนี่ยก็คือขอยืมพ่อแม่นะคะ แล้วก็ต้องผ่อนคืนในหลังนะคะ กัดฟันทำไมคะ
ไปนะ
<laughs> ขอยืมพ่อแม่แล้วก็ต้องคืนทีหลัง กัดฟันทำไมคะ ดิ้นรน ดิ้นรนในที่นี้คือกับขอคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ให้อนุญาตให้ยืมนะคะ แต่เราต้องทำตัวให้เป็นเครดิตดีๆนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ไม่คิดดอกเบี้ยอ่า ก็ยังดีที่ยังมีที่บ้าน support แต่ว่าเราเสียเองนะคะทุกคน อืม แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะกลับนะคะ หนึ่งสัปดาห์เราถึงจะมารับแหวนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ใจจริงอ่ะ คือก็อยากได้แหวนแบบว่าใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าบูมินเป็นคนชอบใส่แหวนมากนะคะ แล้วพอมันเป็นแหวนแต่งงานใช่ไหม บูมินก็ไม่อยากให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
รัด
ไม่ใช่มันรัก มัน
หลวม
มันใส่ไม่ได้กับทุกอัน เออ ต้องพูดอย่างนี้
อ่าต้องใส่ได้ตลอด
คืออยากได้ให้มันใส่ได้กับทุกชุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย
ลงมาชั้นไหน
ซื้ออันนั้น ซึ่งเรามาชั้นอาหาร ซึ่ง ซึ่งแหวนของผู้ชายนะสวยมาก บูมินชอบ แต่แหวนของผู้หญิงอะธรรมดานะคะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าบอลลูนจะซื้อให้บูมินใหม่อีกนะคะ บูมินอยากได้ Swarovski กับแพนโดล่านะคะ กด บอลลูนจะซื้อให้บูมินใหม่เนาะ โกรธ
กลางอาณาเขต
<laughs> บายบายค่ะทุกคน